ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับทางร้าน IDO Mobile Service นะครับ จะมานำเสนออีกหนึ่งอาการนะครับ ก็อาการนี้นะอาการนี้นะครับ จะเป็นอาการนะครับ เครื่องสแกนลายนิ้วมือไม่ได้นะครับ ครับ ก็อย่างเครื่องนี้นะครับที่ยกมาให้ลูกค้าดูนะครับ ก็จะเป็นรุ่น iPhone หก เอส นะครับ ครับ ก็จากการที่ผมลองแกะตรวจเช็คดูแล้วนะครับ เครื่องนี้ก็ยังไม่เคยแกะไม่เคยทำอะไรมานะครับ แต่ว่าเครื่องอยู่ดีก็สแกนลายนิ้วมือไม่ได้นะครับถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่ๆนะครับ อ่า ก็ตัวหน้าจอก็จะฟ้องแบบนี้นะครับว่า Touch ID ไม่สามารถเปิดใช้งาน Touch ID บน iPhone เครื่องนี้ได้นะครับ ครับ ก็เนี่ยนะครับ ครับ อาการพวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ก็ อ่า จะเกิดจากตัวนะครับ ไม่ตัวบอร์ดมีปัญหาก็ตัวแพรนะครับ แผง อ่า ตัวแผงวงจรบนแพรปุ่มโฮมมีปัญหาเองนะครับ ครับ ก็เนี่ยนะครับ ก็ อ่า เพิ่มลายนิ้วมือก็จะเพิ่มไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็เครื่องนี้นะครับก็จะมีอีกหนึ่งอาการซ้อนกันนะครับ ก็คืออาการของ แบตหมดเร็วนะครับ เครื่องกินกระแสนะครับทำให้แบตหมดเร็วนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองง้างหน้าจอขึ้นมาให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ครับเนี่ยนะครับส่วนที่ผมบอกว่าต้องแก้ไขนะครับ ก็พวกนี้ก็คือจะเรียกว่าเมนบอร์ดนะครับ ส่วนในนี้นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับเขาก็เรียกเรียกว่าแพรโฮมนะครับ แพรโฮมพวกนี้นะครับไม่ไม่สามารถเปลี่ยนแพรใหม่ได้นะครับ ถ้าเปลี่ยนแพรใหม่ไปเนี่ยจะไม่สามารถสแกนลายนิ้วมือได้เลยนะครับ ครับก็เดี๋ยวผมจะลองแก้ไขดูนะครับ อาการนี้นะครับ ถ้าไม่หนักก็จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงนะครับ ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ครับนะครับ หลังจากการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตัวนี้นะครับผมตรวจเช็คแล้วนะครับตัววงจร บนแผงตัว ตัวแพรปุ่มโฮมนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ข้างในมันจะมีแผงวงจรเหมือนกัน ตัวนี้ก็คือตัวตัวแผงวงจรในปุ่มโฮมมันช็อตนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ผมแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่าจะสแกนนิ้วได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ครับ อ่าครับ นี่นะครับกดเข้าไปนะครับ ก็เนี่ยนะครับฟังก์ชันการเพิ่มลายนิ้วมือนะครับ ก็ขึ้นมาเป็นสีฟ้าแล้วนะครับอ่าสแกนนิ้วก็ได้แล้วนะครับอ่าเนี่ยนะครับก็สแกนนิ้วได้ปกติแล้วนะครับอ่าก่อนก่อนทำการแก้ไขนะครับอ่าอ่าเดี๋ยวผมกดยกเลิกออกไปก่อนนะครับ ครับก่อนทำการแก้ไขนะครับอ่าเพิ่มลายนิ้วมือนะครับ ตรงฟังก์ชันเพิ่มลายนิ้วมือนะครับ มันจะเป็นสีเทาๆนะครับอ่าจะไม่สามารถเพิ่มได้นะครับ แต่ตัวนี้ผมแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับก็อาจะสามารถเพิ่มเพิ่มลายนิ้วมือได้ตามปกตินะครับ อ่านะครับแล้วก็อาการการกินแบตนะครับก็จะอ่าก็จะดีขึ้นนะครับหรือเรียกเรียกง่ายๆว่าหายไปนะครับเครื่องจะกินกระแสปกติเหมือนเดิมแล้วนะครับอันนี้ก็คือเพิ่มเนี่ยนะครับเพิ่มได้ปกติเลยนะครับ ครับผมก็อ่าครับก็ถ้าเครื่องอาการลักษณะประมาณนี้นะครับอ่าถ้าลูกค้ายังไม่เคยไปซ่อมที่ไหนมานะครับเกี่ยวกับการซ่อมเมมบอร์ดนะครับหรือซ่อมปุ่มโฮมนะครับอ่าทางร้านนะครับก็สามารถแก้ไขได้นะครับอ่าส่วนใหญ่นะครับมาอ่าถ้าเครื่องลูกค้ามาประมาณสิบเครื่องนะครับก็อาการนี้นะครับก็สามารถอ่าทำได้ถึงอ่าแปดถึงเก้าเครื่องเลยนะครับบางเครื่องเนี่ยอ่าเสียไปถึงตัว ซี พี ยู บนบอร์ดจริงๆอาการประมาณนั้นก็จะซ่อมไม่ได้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าไม่เคยซ่อมมานะครับอาการนี้จะซ่อมได้นะครับ ครับก็ถ้าสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับทางร้าน IDO Mobile Service นะครับ ติดต่อผมได้โดยตรงนะครับเบอร์นะครับศูนย์ แปด เก้านะครับหนึ่ง สาม สามนะครับสี่ สี่ ห้า ศูนย์นะครับช่างเบียร์นะครับครับถ้าลูกค้ามีปัญหาอาการใดๆทั้งสิ้นนะครับก็สามารถเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับครับขอบคุณมากครับ